ใครพูดก็พูดได้เขาเห็นสิไม่ต้องสารแน มีมึงคนเดียวที่ตาบอด ชาวบ้านเขาเห็นหมด มึงเท่านั้นคนเดียวที่ตาบอดจ้า ไม่กี่วันมานี้กูถวายไปล้านสี่ที่วัดป่าสัทวีธรรมารามหลวงพ่อกันหาสุขากาโม ไม่กี่วันมานี้กูเอาเงินทั้งหมดไปถวายหลวงพ่ออินถวายหนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันบาท ที่วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีหลวงพ่ออินถวาย และเร็วๆนี้กำลังจะถวายให้กับวัดป่านาคำน้อยเพื่อโรงพยาบาลศรีราชอีกหนึ่งล้านบาท เขาทำกันมาเขาเห็นกันหมดทุกคนมีสักขีพยานเขาเห็น statement ของเขาเขาเห็นชื่อเขาเขาเห็นสลิปการโอน มีมึงคนเดียวที่ตาบอด กูไม่จำเป็นต้องทำตามมึงพูด เพราะฉะนั้น ถ้ามึงยังค่อนแขวะกูไม่เลิก เดี๋ยวกูจะกระเด็นมึงออกจากกลุ่ม อยากอยู่เกลียดกูอยู่เฉยๆ พิมพ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มึงจะเก็บข้อมูลในการเกลียดกูต่อไปได้เพราะกูจะให้มึงอยู่กูอนุญาตให้มึงเกลียดกูได้กูไม่ว่า แต่ถ้ามึงเริ่มใส่ร้ายป้ายสีเริ่มค่อนแขวะกับเงินบริจาคกูเคยพูดแล้วครั้งนี้ใครใส่ร้ายกูเรื่องเงินบริจาคกูจะฟ้อง กูประกาศแล้วชัดใครใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องเงินบริจาคเหมือนครั้งที่แล้วกูจะฟ้องครั้งนี้ กูจะเอาให้เข็ดกูจะเอาให้จำ ว่าสันดานของการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงมันต้องมีผลของการกระทำยังไง กูพูดชัดหลายครั้งแล้วนะ ครั้งนี้กูฟ้องจริงๆ